สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มหาเจ้าตัวละครเมทัลไนท์ เอส อาร์ บวกนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครใหม่ที่มึงเข้ามาในเดือนสิงหานี้เลยนะครับก็เป็นตัวละครที่มาแก้ทาง meta กัดก่อนได้ดีพอสมควรมากเลยนะแล้วก็เป็นตัวที่ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ดีสุดๆนะครับผมก็คือมี stun แบบพิเศษนะครับผม นะก็เป็นตัวอะไรที่ดีมากนะครับผมแต่ก็ถ้า จี โฟร์ ยู อาร์ เข้ามาเซิร์ฟจีนก็น่าจะตก meta ช่วงนั้นนะเท่าที่ผมไป ดูเขาอธิบาย skill ของ จี โฟร์ มาก็เหมือนว่ามันจะมีการแก้ทาง stun แบบพิเศษด้วยนะครับผมเหมือนว่ามันจะมาแก้ทางของเจ้าตัวเมทัลไนท์เนาะแต่กว่า จี โฟร์ จะเข้าก็อีกนานก็เมทัลไนท์เนี่ยตอนนี้ก็สุ่มได้ใครที่รู้สึกว่าไม่มีโกลิบาสในทีมตัวเองเนี่ยแล้วไปสู้กับคนอื่นแล้วเจอทีมฝ่ายตรงข้ามที่มีโกลิบาสเนี่ยก็ผมแนะนำให้สุ่มเมทัลไนท์เลยนะครับผมก็คือถ้าสุ่มไปเมทัลไนท์ตัวเดียวปุ๊บ ก็คือจบเลยนะครับผม meta กันก่อนก็คือจบเลยนะถ้า ใครที่ไม่มีโกลิบาสนะครับผมแล้วอยากหาตัวแก้ทางทีมที่เป็นทีมกัดก่อนนะครับผมก็เมทัลไนท์ตัวเดียวครบจบในตัวเดียวเลยนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ผมก็มีตัวดำอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดใบนะครับผมแต่ผมก็จะสุ่มจนกว่าจะได้ลูกแก้วนะครับผมอ่าทำไมผมบอกว่าผมสุ่มกว่าจะได้จะได้ลูกแก้วนะครับผมก็คือ ตอนเนี้ย ผมมีหินพัฒนาฮีโร่ดองไว้สามอันนะครับผมจากกิจกรรมแจกพิกก็อตเอเดดาบวกนะครับผมซึ่งผมมีสามหินซึ่งผมขอแค่ลูกแก้วมันออกลูกเดียวก็พอนะครับผมเพราะว่าถ้าลูกแก้วมันออกลูกเดียวปุ๊บอะ แบบเอาลูกแก้วแบบถ้าลูกแก้วมันออกไวนะครับผมก็คือผมจะประหยัดตัวดำได้เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ถ้า มันไม่ออกก็คือเกลือนะครับผมก็คือตัวดำผมก็จะโดนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยคือหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับผมแต่ผมอยากให้ตัวดำมันออกก่อนมากๆนะครับผมก็คือออกก่อนกี่ใบก็ได้อะเออออกก่อนกี่ใบก็ได้นะครับผมแต่ขอแค่มันออกก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบก็พอนะครับผมอ้าวแล้วถ้ามันไปออกตอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนี่ทำไงเนี่ยเออก็ช่างมันนะครับผมโอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเพราะว่าผมจะสุ่มด้วยกันทั้งหมดสอง ไอ ดี นะครับผมก็คือ ไอ ดี หลักของผมเองแล้วก็ ไอ ดี รองเซิร์ฟห้าหนึ่งเจ็ดของผมนะครับผมไปเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าปุ๊บ ก็อย่างที่ผมเคยสุ่มประจำนะครับผมก็คือหมัดแรกผมจะต่อยนะครับผมไปเพื่อนต่อย พับ ปึ๊บ อ่าโอเคม่วงนะครับผมกดข้ามเลย ปั๊บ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 โอเคผมว่าถ้ากดข้ามมันได้ลุ้นมากกว่านะเพราะว่าถ้าเรากดต่อยมันเห็นทองออกไงแล้วเราจะแบบลุ้นน้อยไงเออว่าแบบทองมันจะออกตอนไหนนะครับผมแต่รอบนี้ถ้าผมต่อยถ้าผมข้ามปุ๊บอืมตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าทองมันจะออกหรือเปล่าลุ้นปั๊บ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 อืมไม่ออกเห็นมันค้างนึกว่าออกนะครับไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บอ่าก็ยังไม่ออกนะครับผมไปอีกรอบนึงนะครับผมกี่ใบนะสี่สิบใบแล้วนะครับผมสี่สิบใบแล้ว สี่สิบใบแล้วน้องสี่สิบใบแล้วห้าสิบใบนะครับผมกดข้ามไปต่อ หกสิบใบนะครับผมอ่านี่มีโอกาสออกท้องกันนะมีโอกาสออกท้องกันนะ โอเค หินป้าไหนฮีโร่ คือกูมีดองไว้อยู่แล้วไงแล้วมึงจะออกมาทำไมคือกูต้องการแค่ลูกแก้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอร่างหนึ่งมาด้วยนะ ขอร่างหนึ่งด้วยขอร่างหนึ่งด้วยขอร่างหนึ่งของไม่ห้าในร่างหนึ่งด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของรางวัลก่อน ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีร่างหนึ่งตอนห้าสิบใบนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมมันถึงไม่เอาเข้ามานะครับผมร่างหนึ่งตอนห้าสิบใบแต่เราก็สุ่มไปต่อเลยดีกว่ารอบที่แปดสิบนะครับผมหินปลุกตื่นไม่ให้นะใครได้ใครได้หินปลุกตื่นไม่ให้ไหน โอ้ไม่ใช่ผม เออ เห็นเมื่อคืนด้านบนนึกว่าผมได้ ไปต่อเก้าสิบใบ โอ้โห มีข้างในร่างหนึ่งนะครับผมให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแก ชิบหายละ ร่างหนึ่งไม่ออกแล้วมันหลุดเลทมาได้ไงเนี่ย ฮะ ราชาใต้ดิน ไม่ก็ ร้อยใบนะครับผม เอาแล้วต้องมาลุ้นร่างหนึ่งอีกเอาแล้ว โอเค ร้อยสิบใบนะครับผม มาลุ้นร่างหนึ่งนะตอนนี้ โอ้โหร่างหนึ่งมันจะได้ไหมเนี่ย ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยสามสิบครับผม ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหลูกแก้วผมว่าลูกแก้วได้ลูกเดียวแน่นอน <laughs> ดูจากทรงละลูกแก้วได้จากการันตีแน่นอนโอ้โหเกลือ ร่างหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเวลาโอเคเคได้ร่างหนึ่งละ <laughs> ผมก็ลุ้นว่ากลัวจะไม่ได้ร่างหนึ่ง เย็ดเค โอเคโอ้โหร่างหนึ่งมาปลดเยอะชิบหาย ตอนนี้ผมสุ่มไปกี่ใบนะสุ่มเกินแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยสามสิบใบนะครับผมผมว่าลูกแก้วผมได้ลูกเดียวแน่นอน ปึ๊บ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 โอ้โห ใบที่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ใบที่ร้อยแปดสิบ โอ้โหร้อยแปดสิบป่ะนะ สุ่มแผลมาสุ่มแผลมาร้อยเก้าสิบ ว้าวสองร้อยไปเลยอะ โอเคได้ลูกแก้ว แล้วเอามาทำไมลูกแก้ว ไหนๆมันก็ได้การันตีละ ลูกแก้วสองลูกเอามาทำไมลูกแก้วสองลูก ไม่เข้าใจ แล้วผมก็เสียตัวดำไปฟรีๆด้วยอีกยี่สิบใบนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะหรือว่าผมลงทุนสุ่มเองนะครับผมที่จริงผมจะหยุดที่จริงผมจะหยุดเมื่อกี้เลยก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมผมอยากสุ่มเอาลูกแก้วมาดองว่าไงโอ้โหยี่สิบใบมันคุ้มปะเนี่ยฮะ เกลือจังวะเฮ้ย มาเรามาปลุกตื่นมาเป็น SSR บวกกันดีกว่านะครับผมก่อนอื่นผมก็ขออัพดาวมันก่อนเนาะเพราะว่า อยากอัพไงเอออยากอัพ เมทัลไนท์ร่างหนึ่งก็ได้อยู่ตัวเดียว เกลือจริงๆเลยไอดีหลักผม <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็เป็นรอรุ่นในดีลองนะครับผมไปหนึ่งอันนะครับผม สองอัน สามอัน สี่อันแล้วเราก็ ปลดขีดมันไปน้องปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แมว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  โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็คือว่า ไอดีหลักผมตอนแรกผมตั้งเป้าผมตั้งใจไว้ว่าขอให้มัน ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบใบหรือว่าออกก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับผมสำหรับลูกแก้วแต่ มันเล่นออกตอนที่สองร้อยใบนะครับผมอ่ะ <laughs> ก็ที่จริงมันไม่จริงมันก็จะไม่ออกก็แหละหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับผมแต่ผมอยากรู้ไงว่า ถ้าสุ่มไปอีกสองครั้งเนี่ย มันจะได้หรือเปล่านะแต่สุดท้ายก็ได้มานะครับผมก็คือในใบที่สองร้อยใบนะครับผมก็คือเมทัลไนท์ร่าง เฮ้ยลูกแก้วมันก็ออกตอนสองร้อยใบนะครับผมซึ่งอย่าหาทำนะครับผมถ้ามันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วแล้วในอนาคตคุณไม่ได้หวังจะทำ part สองก็ไม่ต้องสุ่มหาลูกแก้วอีกลูกนะครับผมแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะสุ่มมันมือไปหน่อยแล้วผมรู้สึกมันไส้มันนะครับผมก็คือ นะตอนผมมีคดีผมมีคดีเกี่ยวกับเมทัลไนท์มาแล้วหนึ่งรอบนะครับผมตอนสุ่มเซิร์ฟจีนนะที่ผมไปเสี่ยงดวงสุ่ม ครั้งที่แล้วนะครับผมไปเซิร์ฟจีนนะซึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบใบก็ไม่ออกลูกแก้วไวเหมือนกับตอนนี้เลยนะครับผมก็คือออกช้ามากหนึ่งร้อยห้าสิบใบก็คือหินพัฒนาฮีโร่มาสองอันเหมือนไอดีหลักตอนนี้เป๊ะเลยซึ่งผมมาประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับเมทัลไนท์ในเซิร์ฟจีนนะครับผมพอมาเข้ามาเซิร์ฟซีปุ๊บผมก็ยังเกลือมาเหมือนเดิมนะครับผมแม่ไอเมทัลไนท์ตัวมึงนี่เกลือจริงๆเลย เนี่ยตอนจีตอนแรกผมจะมีเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดใบนะแต่ตอนนี้ผมอันนี้ไปเพราะว่าตอนแรกที่จริงผมมีแผนที่จะสุ่มดาร์กชายนะครับผมแต่พอผมไปเห็นเซิร์ฟไต้หวันมันเอาดาร์กชายเข้ากงล้อแล้วก็เดือนนี้น่าจะเป็นของทัตสึมากิ ยู อาร์ เลยนะครับผม ผมก็ไม่เห็นดาร์กชายมาเข้าตู้เนาะผมก็เลยคิดว่าดาร์กชายน่าจะไม่ได้สุ่มรับสำหรับสายฟรีนะครับผมก็ น่าจะไม่เป็นไรนะครับผมก็คือตัวดำผม นะช่างมันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มในเซิร์ฟรองกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าผมจะพูดมากเกินไปละโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟรองกันเลยดีกว่าว่าเซิร์ฟรองผมจะเกลือเหมือนเซิร์ฟไทยเอ๊ะเซิร์ฟเซิร์ฟซีเซิร์ฟรองผมจะเกลือเหมือนเซิร์ฟหลักหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go มาครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟรองของผมแล้วนะครับผมที่เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมก็เซิร์ฟนี้ก็เหมือนกับเซิร์ฟหลักผมเลยนะครับผมก็คือดองลูกแก้วไอ้ดองลูกดองหินพัฒนาฮีโร่มาจากกิจกรรมพิกก๊อตเรียบร้อยนะครับผมก็คือนี่นะครับผมดองไปแล้วนะครับผมมีแต่ ไอ ดี นี้จะมีประมาณสี่ลูกนะครับผมเออแต่ของเซิร์ฟหลักผมจะมีอยู่แค่สามลูกเนาะแล้วก็ตัวดำ ก็มีอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าใบนะครับผมก็คือจะน้อยกว่า ไอ ดี หลักนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คือมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบใบเนาะก็ เจตจำนงของผมใน ไอ ดี นี้ก็จะเหมือนกับเซิร์ฟหลักเลย ก็คือให้ลูกแก้วมันออกก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับผม ซึ่งมาดูกันว่า ไอ ดี รองผมเนี่ยจะเกลือหรือเปล่า ทั้งๆที่ ไอ ดี หลักผมเนี่ยมันได้เกลือไปแล้ว มันใช้ได้ได้ใช้ดวงในเซิร์ฟหลักไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซิร์ฟรองเนี่ยผมจะเกลือหรือเปล่านะครับผม อืมลุงนี้ผมมาสุ่มเซิร์ฟรองก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปสุ่มเซิร์ฟหลักเนาะ เออ เดี๋ยวทีหลังถ้ามีตัวละครไหนที่มันสุ่มตัวละครเหมือนกันทั้งเซิร์ฟหลักเซิร์ฟรอง เดี๋ยวผมจะลองสุ่มเซิร์ฟรองก่อนแล้วค่อยไปดูเซิร์ฟ แล้วค่อยไปสุ่มเซิร์ฟหลักนะครับผม เออ ไป ไปก่อนเลยสิใบสุ่มพีเผลอ สามไม่ได้ไม่ได้ เอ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  ยี่สิบใบไป สุ่มแบบรวดเร็วนะครับผม เพราะว่า อ้าวโห หิน ยี่สิบใบ ยี่สิบใบหินออก โอ้โห แต่ไม่ใช่ลูกแก้ว โอ้ลืมไป ถ้าลูกแก้วออกยังไงผมก็ต้องหาร่างหนึ่งอยู่ดีนี่หว่า เออ แต่ถ้าลูกแก้วออกก่อนมันจะเป็นอะไรที่แบบชื้นมากนะครับผม ตอนนี้สุ่มไปแล้วสี่สิบใบเนาะ ปั๊บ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 ร่างหนึ่งออกมา ร่างหนึ่งออกมา ตอนนี้ร่างหนึ่ง ปุ๊บค้างค้างแบบนี้ ทองออกแน่นอน ค้างแบบนี้ทองออกแน่นอน อืมร่างหนึ่งนะครับผม ไม่มีเวลามาคุยเรื่อยเปื่อยแล้วเรียบร้อยนะครับผม มีข้างในร่างหนึ่งออกแบบเร็วเร็วรวดนะครับผม ไม่เหมือนเซิร์ฟหลักเนาะที่ราชาใต้ดินรูเลตมาได้ยังไงก็ยังไม่รู้นะครับผม ไปก่อนเลย อีกกี่ใบแบบหกสิบใบนะครับผม อืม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 เจ็ดสิบใบนะครับผมไปแล้วครับผมไปแบบรวดเร็วนะสำหรับเซิร์ฟนี้ปั๊บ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 อืม ลูกแก้วไม่ออก เฮ้ย สุ่มไปเจ็ดสิบใบนะ แต่มันก็ถือว่าคุ้มนะเจ็ดสิบใบหินพัฒนาฮีโร่ออกสองรอบนะครับผม <laughs> เออ แต่มันไม่ใช่ลูกแก้วไง คือตอนเนี้ยผมต้องการลูกแก้วนะ เพราะว่าเมทัลไนท์ร่างหนึ่งมันออกมาแล้ว ลูกแก้วมึงออกมาได้แล้วลูกแก้ว มึงจะเอาหินมาให้กูเลยเยอะแยะนักหนาฮะ ฮะ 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 อือหือ ยุ่งยากจริงๆเลย แปดสิบใบแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวแปดสิบใบหรือเจ็ดสิบใบวะอ๋อเจ็ดสิบใบนะครับผม ฮะ กี่ใบเนี่ยเดี๋ยวไปดู <laughs> สุ่มเพลินจนไม่รู้นะว่ากี่ใบเนี่ย โอเคไป น่าตอนนี้น่าจะประมาณอ๋อร้อยใบนะครับผม มั่วซั่วเลยผม อ่าร้อยสิบใบนะครับผม ได้อัญเชิญหินปลุกตื่นเมทัลไนท์เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย ไอ้นี่ที่ผมไม่เกลือนะ พูดตามตรงเลย เออ กี่ใบเนี่ย โอ้โหไอ้ดีนี่ร้อยสิบใบนะครับผม แต่สุ่มอีกสิบใบก็จะได้หินพัฒนาฮีโร่ทั้งนั้นผมก็จัดเลยดีครับ อืม อีกสิบใบก็ได้หินพัฒนาฮีโร่มาดองไว้แบบตึงๆนะครับผม ทุกคนคิดว่าถ้าผมสุ่มต่อมันจะได้หินปลุกตื่นเมทัลไนท์เปล่า <laughs> เออ ถ้าผมสุ่มต่อเนี่ย มันจะได้หินปลุกตื่นเมทัลไนท์เปล่า เออ เออ <laughs> ไม่เอาอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่า เออ ไม่เสี่ยงดีกว่า โอเคก็ถือว่าไอดีนี้ดวงดีมาก ดวงดีกว่าไอดีหลักอีก เออ ลุงนี้ผมมาสุ่มไอดีนี้ก่อนไอดีหลักดีกว่า จะได้แบบเอาดวงมาใส่ไอดีนี้ ดวงไม่ดีไม่ดีมาใส่ไอดีนี้นะครับผม เออ แต่ก็ไม่เป็นไร ไอดีนี้ดวงดีก็ถือว่าดีนะครับผม เพราะว่าไอดีนี้ผมก็แบบปั้นมาสุดเหมือนกันนะสำหรับ โกลิบาสนะครับผม แต่พอเจอเมทัลไนท์ไปก็หงอยเป็นหมาแน่นอนนะครับผมสำหรับโกลิบาสที่ผมปั้นไปนะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มอัพกันเลยดีกว่า
それと俺はボホイではない。
ปลุกตื่นเมทัลไนท์กัน
メタルナイト。
แป๊บ แป๊บ แป๊บแล้วก็ช่องแบ พัฒนาไปน้องปุ๊บ ไอดีนี่ดวงดีว่ะเออไอดีลองผมดวงดีว่ะแต่ไอดีหลักผมเกลือเกลือเหลือเกินแถมเสียตัวดำไปฟรีๆด้วยอีกยี่สิบใบ <laughs> โอเคก็ได้รับตัวละครใหม่ก็คือเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกนะครับผมก็นี่นะครับนี่นะครับผมพลังเริ่มต้นก็อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เอ้ย สี่ร้อยสาม นะครับผมก็คลิปนี้ก็แค่มาสุ่มเฉยๆนะไม่ได้มาทำคลิปปั้นมามาทำคลิปอะไรแบบ อะไรมากมายนะครับผมก็แค่มาทำคลิปสุ่มไปเฉยนะก็เป็นตัวที่ผมมองว่าถ้าทีม ไหน ไม่มีโกลิบาสหรือว่าทีมไหนที่รู้สึกว่าโดนเมตากัดก่อนเล่นไปเยอะในเดือนที่แล้วก็ใครที่ตัวดำพอก็ผมแนะนำเลยว่า สุ่มเมทัลไนท์เถอะครับมันเป็นตัวที่โคตรเกรียนโคตรปั่นป่วนโคตร โคตรแบบแก้ทางโกลิบาสแก้ทางเมตากัดก่อนได้โคตรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมมีตัวนี้ตัวเดียว แก้ทางได้ทั้งทีมถ้ามันขึ้นห้าดาวนะอ่ะอันนี้ผมขอถามความคิดเห็นก่อนผมถามว่าผมควรสุ่มต่อหรือผมควรพอแค่นี้เออผมควรสุ่มต่อหรือผมควรพอแค่นี้ครับผมอ่าขอลองคอมเมนต์มานะเพื่อผมแบบจะมีแบบใจอ่อนนะครับผมผมผมแบบมั่นใจในดวงตัวเองแล้วแบบไปสุ่มปุ๊บแล้วลูกแก้วมันออกอีกลูกนึงอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วผมก็จะได้ part สองนะครับผมเอ๊ะแต่ที่จริงผมว่ามันไม่น่าจะได้หรอกอันนี้ผมรู้ตัวเองอยู่แต่ผมแค่อยากแบบอยากรู้เฉยๆนะเออแต่ถ้าคนคนดูคอมเมนต์มาผมก็อาจจะไม่ได้ทำตามที่คนดูคอมเมนต์นะเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเสียตัวดำเนาะเออผมอาจจะไปสุ่มพัด ยู อาร์ ภายในอนาคตก็ได้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะโอเคไปไปละบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม